สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อยากจะมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ พอดีเริ่มทำช่องใหม่นะคะ ช่องของน้องชื่อตั้งใจทำ Channel นะคะ ก็คือว่าอยากจะให้เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ช่วยกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เวลาที่น้องอัปโหลดคลิปลงไปก็จะได้ดูก่อนใครเลยนะคะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> ตั้งใจทำแล้วก็อยากจะทำ YouTube ลงอะค่ะ อยากจะให้ทุกๆท่านได้ชมได้เรียนรู้คลิปของน้องนะคะว่า เผื่อจะได้ให้มียังไงล่ะก็คือเผื่อจะช่วยในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือให้ประโยชน์เกิดประโยชน์กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ คือแบบว่า ก็อยากจะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยหรือชาวประเทศต่างประเทศนะคะช่วยติดตามรับชมด้วยนะคะ ถ้าไม่มีพ่อแม่พี่น้องคอยติดตามก็น้องก็คงไปไม่รอดจริงๆนะคะ อยากจะบอกว่าอยากทำมากๆเลยค่ะ คือถ้าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสนใจช่องน้องก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ